อย่าปากอย่าปาก ว้าย อีแม่ข่อยสิได้กินเห็ดปวกถอดแล้ว
แมน โอ้ให้สาวเดือนเทื่อบาดนี่
เขาจึงจะเจ็บนิ้ว
ต้องใส่ความใจเย็น <laughs> เอียงแล้ว
อยากหัวเจ้าของดึงออกว่าได้
ดินแหน่นแห้งกับฝนตกใส่เปียกๆเนาะ
แม่นค่ะ นาน โอ้ยเสียดายดี
ดินแหน่นแต่ดินหลวมๆจังหน่อยหนึ่งฝนตกใส่น่าจะดึงง่ายแน่อยู่หรือจังไดบ่บ่เคยดึงครับผม
โอ้โหเด้บ่เคยถอด นาน
อืม โอ้ยเสียดายดีเนาะ
ถมถมบ่เป็นหยัง เลื่อนขึ้นไหม
อุ้ยหลายแฮง
ไอ้บนนี้คือถอดยากแต่อุ้ย
เอาเลยนะ
อุ้ยได้ถอดตอนนี้
นั่นแล้วเอาจิ้มจิ้มเขาจับนะครับ
แต่ว่าขันปวกมันขึ้นมากจริงนี่ ยังเห็นไหมก่อนเลย
รวม
อืมหลวม โอ้ยจะได้น้องสิถนัด สิเห็นคักๆเนียนจ้ะ
ข้างล่างแน่นเนาะ
โอ้ย โอ้ยสั่นโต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 
ศอกหนึ่งพอดีเนาะ
เนียนค่ะ
พี่นางอุ้ย ข้างล่างระวังเหยียบเต็มเลย
ถนัด
อืม เริ่มไปแต่คุณเลย ข้างล่างเนาะ
ให้
แน่นนะมั้ง
เน้นนะเนี่ย โอ้ยบ่แน่นได้อยู่ เอา
พวกวิทย์ต้นใหม่แล้วยาวแฮง
โอ้ ได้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  จะปาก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  ว้าย อีแม่ข่อยสิได้กินเห็ดปวกถอดแล้ว
แมน แม่กับคุณครู
คุณครู จะได้กินเห็ดปวกถอดแล้วนะ อุ
อู้อู้
้ย ขออนุญาตเด้อ น้อยหนึ่ง อู้ เบียนมือ
อืม แน่แน่ อืม
แม่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เด็กได้ลุ้นขนาดนี้
เสียดาย โอ้ย หลุนจะใจสิขาดแล้ว
นี่ยังสีง่ายแน่อยู่
ขายก็บ่เป็นหยังไก่
ไปแฮะ
ใส่มีดบ่ มีจิ้มไปเลย
อุ้ยได้สำนีก็เอา อุ้ยเกือบขึ้นแล้ว
เนี่ย
แน่นดิ้งแน่นฝนก็ตก
มันบังเป็นไหม
อุ้ยแข็งขักเนาะดินเนาะ
ขาศอกเลย สะบัดหัว
แน่นแฮะ อู้ได้ดิ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อสิถอดขึ้นบ่ <laughs> ดินแข็ง ได้สำใดเอาสำนั้นครับผม อุ้ยกำลังขึ้นเต็มเลยนะ
อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ ถามมีคอมเมนต์ว่าดิค่ะ <laughs> ครั้งแรกค่ะก็ทำมาเรียนรู้กันได้เด้อค่ะเด้อ
ครั้งแรกครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกเลยพี่น้อง
ครั้งนี้ครั้งแรกว่าเคยเฮ็ด เจ้าถิ่นกับว่ามานะมึง
เจ้าทินกับโบมาเจ้าทินก็โทรหาโบติดเนาะ
จะคือเอาจังไดจังสี่แล้วมั้งเฮา
พี่หน่อยเนาะสิได้ดิ
อืม
พี่หน่อยมาดึงให้เบิ่งก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
เก็บนำกัน
เอาอื้ออื้ออื้
นี่
อ ผมใจขาด
โอ้ยภูมิใจแห้งพี่น้องอุ้ยนั่นยังเลยนะ
อุ้ยเอามาไม่มีดมีดมีดเท่ามีด แน่นเพิ่นแน่นดิ้นแน่นแห้งเบิ่ง
แน่นแห้งดีนี่มีจิ้มยังภูเขาเลย จิ้มมันยังเด้อพี่น้องจิ้มพอจับขาได้ถนัดถนัดเนาะ
แม่นค่ะ
อู้ยแน่นอีหลี เดี๋ยวสำได้เอาสำนัน
อืมเอา มา นี่บัดนี้มาเอาของแท้
เดี๋ยวใส่ตา
นี่ค่ะ สุดยอด ความงาม
โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวเอาดอกหลังก่อนเด้อ
เอามาขอสิถ่ายใกล้ๆให้ได้เห็นขางามๆ
อุ้ย อุ้ยนี่มามีด
สู้ๆอ้าย
อุ้ยแข็งแห้งแข็งดิ้นแข็งแห้ง แข็งจน บ่สามารถจิ้มได้เลย อุ
อืม้
ย สุดยอด
เข้าไปใกล้ๆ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 ก่อนยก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  ยกยกยกโอ้ยเห็นขาค่อยๆ โอ้ย
แบบนี้แค่นี้เนาะ
แมน โอ้ยภูมิใจเฮียงหน่อยเนาะ
เหนียนจ่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิออกแล้วสิขึ้นแล้วสิขึ้นแล้วสิขึ้นแล้ว อืม
สุดยอดบ่
ยอด
พี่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 อู้ ไหนก่อน หลายแห่ง
นั่งพับเพียบเลยตะกล่อง เอา มุมเทิงในจักน้อย
อุ้ยเต็มเลย อุ้ยนางพุ่น
ไหนป้านี่นี่นี่
ไปคอยยางคอยเนี่ยหาอุ้ยหลายแห้ง
เว้ย เอาไป
เดี๋ยวก่อนตะปุ่นก่อนไปเลยจากล่างมาไปจากล่างมา
นี่นี่มาดิมาดิดิ
แต่ละตาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาหน้าไหน
ใส่ตาใส่ตา โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เต็มตาแล้วมูนึง
เฮ้ยขันถอดนี่คือใจหายใจออกเลย เนาะ
อืม
ใจบ่ขาดเลยสินะหน่อยเนาะ
แม่น
ขันถอดบ่ขอออกนี่คือใจสิขาดเลย
ถอดบ่ออกนี่พี่ใจสิขาดแล้วเสียดาย
อืม
นี่ แน่น
ปึ๊บ มองเห็นคักๆก่อน
อุ้ยกำลังขึ้นนั่งนี่
อืม
อืม จับอีกหน่อยไง โอ
อื้
ย
มเอาทงไว้ไอ้
ได้เลย
กบไว้กบไว้พุ่นพุ่นกบพุ่นไว้นั่งพุ่นไอ้พุ่นพุ่น กบพุ่นไว้นะ
อุ้ยนั่งพี่เต็มเลยพี่กำลังขึ้นโอ้ย
อืม อื
โอ้ย
มสิได้ละ
โอ้ยเกือบไหลแล้ว ยังกิน
อืมยังกินบ่ต้องเอาปวกแล้วจริง
อืม
ได้บ่
อุ้ยเนียนแห้งเนาะ ดินแจบ อุ้ยเสียดายดี ได้สำไรเอาสำนันครับผม เต็มตา
ปอลอ
ยังผมหมดเด้อไปเรื่อยๆเอาพูด จับพัฒนา อืมแต่ดินหนุ่มเนาะ ดินชื้นๆนิดจังหน่อย พอดีดึงง่ายอยู่
นะยองบ่ได้เด้ โอ้โหสุดยอดขา
งามเลยเงาเลย
ขวา
เจ้าทีมเป็นมาพอพอดีเนาะ เพิ่นว่าบ่หวงเพิ่นว่าเอากันได้
ก็เอาได้แต่ว่า
อืม
ถ้าจะให้ให้มันใหญ่กว่านี้แต่แต่คือก็
อืม
ก็เรามาเจอแล้วเนาะมันลึกเนาะเราก็ต้องเอาอย่างเงี้ยค่ะ
แม่น เจ้าถิ่นก็ว่าถ้าสิรอใหญ่กว่านี้คือสิบ่ทันเขาดอกเพิ่นว่ามันอยู่ในไก่ทางรถแล่นพอดีมั้งเนาะ
แมน มัน
ใกล้ๆขอบ
แมนขอบ เลดรถวิ่งถึงอะนะ
โอ้โหสวยงามแฮะ นี่ดินสีแค่นี้เนาะ
แมนจ้ะ
เมื่อกี้เอาน่ะแข็งแฮง
ดินแน่น
นี่แหละ
โอ้ย
โอ้ ยงามแฮะ อืม
หยองบ่ได้ยังวะ
หย่องบ่ได้เลยเสาเดือนนี่ เจ้าถิ่นเพิ่นว่าโอ้ยโชคดีมากเลยมาเจอนี่เพิ่นว่า
ปีที่แล้วก็เก็บแล้วว่า
ปีที่แล้วแกได้เยอะมากเลยว่างั้นเนาะ
มันออกเยอะมากเลย วาสนาบ่ฝนจะเลื่อนอีแหละค่ะ
คิดฮอดพี่น้อยห้อยๆเลย คิดฮอดพี่น้อยแห้งเลย
โทรบ่ติดอะค่ะ
ไม่หมองโทษติดเลย
มันมันไม่มีสัญญาณเลยอะ
มันเป็นป่าป่าทึบๆเนาะ
แม่นค่ะเป็นป่าทึบ แม่นค่ะ
อุ้ยเงี้ย ดอกใหญ่เพิ่นนะเห็นบ่
เห็นบ่นี่ถ้าว่าปล่อยให้ใหญ่เพิ่นสิใหญ่ส่ำนี้เด้อค่ะ
นี่ดอกใหญ่เลย
โอ้ย
นี่ดอกใหญ่
แต่เฮาเฮา
เดี๋ยว
บ่ฮู้แล้วเนาะ
ว่าปล่อยบ่ได้ดอกปล่อยเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เอาเจ้า
มันเหยียบเอ้ยเหยียบ
เกือบเหยียบ เห็นอยู่ เดี๋ยวลองดอกใหญ่ก่อน
อุ้ย
อุ้ยขาด
เสียดายจังเลย
อุ้ยนี่เบิ้ง จุ่มไงแฮะ
นี่ดอกใหญ่เพิ่นค่ะนี่จูมใหญ่เพิ่น เอาดอกเอา เอาดอกเอา เอา
หาดีๆ ติดไปเบิดเลย เดี๋ยวเขาเปิดดินออกพ่อแต่จับได้ถนัดเด้อ จับแล้วเขาดึงกันยาก โอ้ยเต็มเบิด
ได้ปะ
อุ้ยแน่นแห้งมาก ดึงขึ้นแน่น
ลงมาสิ
ขาดเลย ขาดบางได้บางเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา อุ้ยลงให้พี่เจ้าทินเราดึงให้เบิ้งแหน่จักหน่อยเนาะ
อืม
<laughs>
ลืมไปเลยติละ
โน่เราดึงให้เบิ้งดึงแบบใดเทคนิค
จังสี่ละโยกโยก
แต่ว่าก็ คือว่าแหละ
แต่ว่า คือว่าล่ะ
อุ้ยนั่น แมนกันเนียนเนาะ เช็ดมือก่อนอย่าให้มือมันมืน เนี่ย เนี่ย
อืม ไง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 
เห็นดิเห็นอยู่
ไง อุ้ย
เออเอา เอาไม่ออกไปปล่อยอีกเนาะ นี่เต็มเลยได้พี่น้อง
งัดงัด อันนั้นเลย โอ้ยจะขึ้นแล้วเมื่อกี้
อุ้ย ยังไงอยู่
ท้องกับห้องโกโกกอยู่ เสือคำราม
จับบ่ได้
ไหน
โอ้
วัฒนัดไง
นี่กำลังหวาน อุ้ยอย่าใจห่อนที่ละวงเดือน
อืม
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อสิได้ขาเพิ่นสักน้อยนึง อ่าคือเก่าเอง
ถม บ่ถนัดนะเจ้านางจังซั่นมันบ่มีกำลังดึง เออว่าว่า
แน่ โอ้ยทำเดือนพอเว้านึงก็ได้เอง เดือนพอนาเว้าเลย
โอ
โอ้
ย้
ย
มันจะขึ้นไปเลยโอ้ยอย่าไปแงะพอแล้ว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 
ที่แงะจับให้พัฒนานี่นะ
มาซอย
อืมบ่ต้องซอยดอกอู้
ไปซอยอายบ่ได้บ่
ก็
นี่เห็นบ่
วงเดือนนี่อยากงัดแน่
นี่ โอ้ยขอซอยแหน่แต่ว่าก็ได้ อุ้ย
ถอดง่ายเนาะ
ว้าว
ยอมบ่ได้เลย โอ้ยนั่น
นั่นบ่เป็นหยังถม
ทำไมนะ
ถมถมถม โอ้บ่ทันหมดเดะนี่
ยังครับ ยังคืนเลยบางทียังคืนเลย
อืม
โอ้
อืม
ย
ที่สุดดอกอืม
อุ้ย กำลังคืนเต็มเลย
อืม บ่แม่นเด้ออันนี้บ่ได้ขาดอิหยังบ่กิน
ขอจิ้มจังน้อยก่อน พอจะจับได้
โอ้ย สุด
ยังกินหมดนี่
นั่นนอน นอนกิน อืมบ่ได้แล้ว
อุ้ยกรอบหมดเลยเนาะ
อืม
แน่นแล้วกรอบหมดเลย โอ้หล่นตาเลย
สุดยอด
จอดเลยนะ งามแฮง เอาวงเดือน มาจากไหนละวงเดือน
อืม ถอย
โอ้ยสุดโอ้
ไอ้เบิ่งทุ่งเด้อ
ศอก
ค่ะเพียงศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่งไปแล้ว เอา โอ้ยศอกหนึ่งพอดีเลย
สุดยอด
เอามาเบิ่งยอดใดยอดหมานกันครับผม
สุดยอด
สุดยอดเลยเต็มตาเลยโอ้ย ครั้งแรกของสาวเดือนกับเบาฝนแล้วครับผม
แม่น
เห็ดปวกถอดเห็ดโคนหลวงเนาะ
ครั้งแรก
พี่น้องก็อย่าว่ากันเถอะครับผม
<laughs>
<laughs> เพราะว่าบ่เคยเก็บเลยเนาะ
ที่ ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษอภัยนำเด้อค่ะเพราะว่าบ่เคยเก็บอีหลี เอาเก็บ
ใจหนึ่งก็ตื่นเต้นแบบสุดยอด
แม่นค่ะ
ครั้งแรกเลยที่เคยพอเคยเก็บ พี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม มาคลิปนี้หลายๆก็ กดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับผม
ค่ะ
ไปสุดท้ายบ่ฝนก็สิกลับบ้านแล้วครับผม ฝนก็เริ่มมาแล้วเนาะเดือนเนาะ
จ้ะ
กลับบ้านแล้วครับผมได้พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นคนโซเดียนให้ด้วยค่ะ
ครับผม
หมานรัวๆมื้อนี้